จังหวะแขวนห่วงนะครับ ช่างเครื่อง ยีดไวห้าสองสามเก้าทำรถด่วน พิเศษทักษิณรัถย์สามสอง
ที่นี่สถานีบ้านโป่งท่านผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะขึ้นหรือลงที่สถานีบ้านโป่ง โปรดใช้บันไดทางขึ้นทางลง ทางระวังอันตรายขณะขึ้นหรือลงจากขบวนรถด้วยค่ะ ขบวนรถที่นี้เป็นขบวนรถด่วนพิเศษ ทักษิณารัถย์ขบวนที่สามสองอยู่รับส่งท่านผู้โดยสารต้นทาง สถานี ชุมทางหาดใหญ่ไปทางสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ค่ะ ขบวนรถเที่ยวนี้เมื่อออกจากสถานีบ้านโป่งไปแล้ว อยู่รับส่งท่านผู้โดยสารที่สถานี นครปฐมศาลายาเป็นสถานีต่อไปตามลำดับค่ะ สถานีบ้านโป่งในนามการรถไฟขอขอบคุณผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้รถไฟเป็นยานพาหนะในการเดินทาง ขอให้สารทุกท่านเดินทางถึงจุดหมายปลายทางโดยสวัสดิภาพและหวังว่าการเดินทางครั้งต่อไปการรถไฟคงมีโอกาสรับใช้ท่านอีกขอบคุณค่ะ
<laughs> เดี๋ยวก้าวไปถก <laughs> เดี๋ยวก้าวไปถกรถใหญ่ไปเดี๋ยวต้องดูก้าวไปถกอะ แต่งตัวอย่างนี้แน่นอนนะ
โปรดทราบที่นี่สถานีบ้านโป่งก่อนจะลงจากขบวนรถ โปรดตรวจดูสิ่งของและสัมภาระของท่านให้ถูกต้องครบถ้วน การรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณ ท่านผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการเดินทางด้วยรถไฟ และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าในโอกาสต่อไป การรถไฟแห่งประเทศไทย คงมีโอกาสให้บริการท่านอีก ขอบคุณค่ะ
โทรไปเรื่องเรื่องสินค้าตัวที่ว่า อ่าส่งผิดไปจะคืนยังไงถามเขาดู ต้องถามบัญชีก่อนเดี๋ยวเขาอาจจะส่งเรื่องอ่าบัญชีได้ลองถามเขาก่อนดูว่ายังไงพี่ก็ไม่อ่าลองดูโทรไปบัญชีว่าอันเนี้ยบิลเนี้ยที่ว่าค้างส่งเนี่ยเราจะทำคืนเงินลดนี้ให้แล้วก็อันนั้นอาจจะทำให้ แจ้งเขา
ที่นี่สถานีบ้านโป่งท่านผู้โดยสารที่มีความประสงค์ จะขึ้นหรือลงที่สถานีบ้านโป่งโปรดใช้บันไดทางขึ้นทางลงทางด้านซ้ายค่ะและระมัดระวังอันตรายขณะขึ้นหรือลงจากขบวนรถด้วยค่ะขบวนรถเที่ยวนี้เป็น ขบวนรถด่วนพิเศษดีเซลรางนั่งปรับอากาศขบวนที่ สี่สาม จุดรับส่งผู้โดยสารต้นทางสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์จุดปลายทางสถานีสุราษฎร์ธานีค่ะ ขบวนรถเที่ยวนี้เมื่อออกจากสถานีบ้านโป่งไปแล้วจุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานี ราชบุรีเพชรบุรีหัวหินเป็นสถานีต่อไปตามลำดับค่ะ